ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวหลองกับแนวทางหวยฮานอยนะครับพี่น้องเนาะนะครับสูตรมัดรวม3นอยนะครับของงวดประจำวันที่14นะครับเดือน7 2564นะครับพี่น้อง ครับผมกะก่อนสิไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่น้องเนาะทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะนะครับบ่าวหลองก็ย้ำตลอดนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับพี่น้องกะเข้ามาสรุปผลของงวดประจำวันที่ 13 ก่อนนะครับเนาะของวันเมื่อวานนี้นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวก็ ผลหวยฮานอยเนาะ พิเศษนะครับออก 409 กับ 44 นะครับแล้วก็ 507 นะครับแล้วก็ 75 เนาะแล้วก็ 869 กับ 42 นะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ บ่าวหลองก็ให้เด่น 3 เด่น 8 รูด 4 ไปนะครับเนาะสูตรมัดรวม3นอยนะครับผม กามาเบิ่งเด่น 3 ก่อนเนาะ เด่น 3 เด่น 3ฮานอยกะบ่มีนะครับพี่น้องหลุดไปนะครับตัวเด่น 3 นี่เนาะ เด่น 3 นี่หลุดไปนะครับ มาดูเด่น 8 นะครับเด่น 8 กะ 83 84 80 นะครับกะบ่มีนะครับพี่น้องเข้าแค่ตัวเด่นเนาะตัวเด่นตัวนี้นะครับเนาะนะครับ VIP นะครับ กับเพิ่นออก 869 นะครับเนาะ ส่วนรูด 4 นะครับรูด 4ก็เข้าตัวเด่นอยู่นะครับตัวรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับแต่ว่าเบ้าลองจับบ่ถึกพี่น้องเอ้ยนะครับข้ามไป อย่างละแต้มนะครับ บ่ลองจับ 41 45 49 นะครับเนาะฮานอยเพิ่นออกนี่ครับ 44 แล้วก็ 42 นะครับพี่น้องเนาะ ก็ เข้าแค่ตัวเด่นนะครับพี่น้องสรุปแล้วก็เข้าแค่ตัวเด่นนะครับ เนาะ เด่น 4 นะครับก็เด่น 8 นะครับพี่น้องนะครับก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับเนาะเมื่อวานเนี่ยนะครับ แต่ว่าเพิ่นไปเข้าอีกสูตรนึงนะครับพี่น้องสูตรที่2นะครับเนาะ สูตรที่2นี่เข้า4 4 4กับ 42 นะครับเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมของงวดประจำวันที่ 14 เลยเนาะนะครับงวดประจำวันที่ 14 นะครับ สูตรมัดรวมเนาะ3นอยนะครับพี่น้อง สูตรมัดรวม3นอย ตัวเด่นนะครับตัวเด่น ที่ว่าลองเจาะให้เนาะ ตัวเด่นก็จะมี เด่น2เด่น6รูด0นะครับน้อง เด่น2เด่น6รูด0นะครับเนาะ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มักตามที่บ่ลองจับคู่ให้ก็ลองเอาตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวรูดไป จับคู่เอานะครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเนาะบ่ลองก็ให้รูด4นะครับ แต่ก็จับคู่บ่ถึงนะครับในสูตรนี้นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นจับคู่นะครับเด่น2ก็จะมี20นะครับ29แล้วก็27นะครับผมเนาะ20 29 27นะครับ ส่วนตัวเด่น6นะครับ ก็จะมี62 64แล้วก็66นะครับ ส่วนตัวเด่น0รูด0นะครับ05 04แล้วก็06นะครับพี่น้องเนาะนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มักบ่ลองจับคู่ก็อย่างที่บอกนะครับเอาไปจับคู่กับตัวเด่นตัวรูดได้นะครับพี่น้อง2ตัวก็จะเป็น260 3ตัวนะครับ260เนาะ แล้วก็จะมี027นะครับ027แล้วก็จะมี0 060นะครับเนาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะนะครับบ่ลองกับบ่มีทางรู้ได้นะครับว่าแนวทางตัวเลขเพิ่นสิออกตัวใดนะครับก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่น้อง ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่บ่ลองมักนะครับในงวดนี้เนาะ ตัวเด่นในงวดนี้ที่บ่ลองมัก ก็จะมี นี่เลยครับ29เนาะ29แล้วก็62นะครับ62แล้วก็06แล้วก็3ตัวก็260นะครับเนาะที่บ่ลองติ๊กให้นี่ก็เป็นความชอบส่วนตัวบ่ลองเด้อครับเนาะ ครับผมกะคลิปนี้กะก่อนออกไปนะครับบ่ลองก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้บ่ลองเด้อครับผมเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ